พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้นทรงพระดำริว่างานพระเมรุใหญ่ขนาดนั้นน่ะ พ้นยุคพ้นสมัยแล้วล่ะ บ้านเมืองเปลี่ยนไป มีพระราชกระแสรับสั่งไว้ ว่างานพระเมรุของท่านทำแต่เพียงขนาดย่อมก็แล้วกัน แต่ขนาดย่อมที่ว่านะก็ยังใหญ่สำหรับความรู้สึกของเรา
ครับ
ในปัจจุบันนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงหลังเนี่ยพระเมรุก็จะมีขนาดเล็กลงถ้าไปเปรียบกันกับพระเมรุครั้งเก่า
ครับ
ในอดีตนะครับแล้วก็เทคโนโลยีการก่อสร้างวัสดุก่อสร้าง
ครับ
ก็เปลี่ยนแปลงไปนะมีเหล็ก มีคือคาต่างๆที่สามารถใช้เทคโนโลยีการก่อสร้างสมัยใหม่ได้
อืม
เพราะติดตามข่าวสารของทางราชการเวลาเนี้ยนะกระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมศิลปากรก็ ตระหนักรับรู้แล้วว่าเป็นหน้าที่ที่จะต้องสร้างพระเมรุมาตรที่ว่านี้นะครับ ก็เห็นว่าจะใช้เวลาประมาณปีหนึ่งจะพบว่าเมื่อครั้งงานพระบรมศพสมเด็จพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรนั้นสวรรคตเดือนตุลาที่13ดูเหมือนจะถวายพระเพลิงก็ปลายตุลาดูเหมือน26 ตุลาประมาณนั้นนะ
ครับ